กลับมากับเกมที่สองครับผม เป็นแอดมินโอปอเริ่มก่อนนะ
โอเค
หลังจากที่เพียงพับอะ
โดนยิงไปเลย
โดน
โดนยิงสมุดเล่นไม่ได้
โดนลุม ใช่
รอ
โดนยิงสมุด
ก็ ตัวนี้จะบวกห้าพัน
ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนเลยใช่ไหมครับ
charge and draw มันเป็นจุดอ่อนหลักเลยแหละ
แต่นานๆทีอะมันไม่ค่อยแบบบ่อย
เออ มัน มันต้องครั้งแรกอะ หรือไม่ก็เซตใบนี้ก่อนก็ได้
ความ
ไอ้นี้
เข้า
item นิทาน
อ๋อ
ได้จวน
ไม่ถูกทำลาย
บวกห้าพัน
ก็ต้องระเบิดไอ้นี้ก่อนแล้วเข้มอีกตายตายอันนี้
ใช่ อะ
สองหมื่นสาม
อืม
เฮ้ยแต่มันมีเวทเซตนั้นอยู่นี่
ยืนสองหมื่นสาม
ขึ้นมือเลยคราวนี้
เออ มัน มันต้องทีละอย่างใช่ไหม
อันนี้หมื่นสามกับแปดพัน
อันนี้คนแพ้ทั้งเจ็ดครับ จ่าย
สองหมื่นสามหมื่นสาม
อุ้ย
หนึ่ง gauge ครับ
แปดพันก็สองหมื่นหนึ่ง
ไม่เข้าเลย
ได้ life หนึ่ง แล้วก็เอาสมุด
อันเนี้ย
โอเค
อันนี้หมื่นห้าหมื่นห้ากับไอ้นี่
เอาสมุด
อ่าหมื่นสองสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดเข้าไปไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
อืม
ตบให้
แปะเลย
ไป
อีกที
ผ่านป่าจอแดนครับ ขอจั่วไปหนึ่ง
เพอร์เฟกอะนายนะผู้ไม่มีไม่มีไซโคเรียซะเลย ไม่มีทิกเกอร์นี่มันตีไม่เข้า
ไม่ไม่เข้า
ลาวาระสุดท้ายของนายแล้วซื้อ
อันนี้เมื่อจบ turn ตาย
ซื้อซื้องาโมริเดนโดร
อื ม
ไรโซเซเบอร์ดากอน
พิธีกรรมเฮกเซนครับ ทำลายหนึ่งใบ
โอเช็คคลิป
เพื่อได้
ดับเบิลคลิกใส่เราอะ
สองจั่ว
ใช่
จั่วสองครับ แล้วก็ได้ gauge หนึ่งนะ
แรงมากมือเท่าไหร่เป็นแสน
ได้ gauge หนึ่งแล้ว
สาม
ได้เก
ได้
จั่วสอง
ตก่อนใช่ไหมแล้วค่อยจั่ว
ใช่
มาเจอกันหน่อย
แล้วก็อันนี้
เสิร์ฟ
ถูกทำลายครับ จ่าย life หนึ่งครับ เข้าสู่ soul ของ item อืม
เฮ้ยบวกพาวห้าพันบลัสเลย
แม่มดคนที่สิบสองครับ เอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul ของ item เพื่อได้
จะดีนะ
life
โอ้ย
และได้ gauge
มหาศาล
ไม่ไม่ไม่ใช่สกิลนะ
โอ้
เนี่ย อันนี้มีกิฟต์มีกิฟต์
ใช่ใช่
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
ตัวที่เบาที่สุดก่อน ไปหนึ่งสามสกิลเมื่อตีโซชาร์จ
เซต skill ครับทำลาย monster หนึ่งในสนามเพื่อได้ gauge หนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้ปล่อยปล่อย
ไม่เสียใจ
เซต skill หนังสือครับ call
หมื่นห้า
โอเคหมื่นห้า
อืม
call สองตัว
สองร้อย
อืม โอ้โหคนรู้
อืมไปตีสองลูกเรียก
อืม call สองตัวพาน
เรียกก่อน
ตายตายตาย
ป่าครับ
โอเค
ตาย
เข้ามาสนามได้จั่วใบหนึ่ง
เอา บาสอยู่ตรงนั้น
แล้วก็อันนี้เข้าสนามเอาการ์ดหนึ่งใบในมือเข้าสู่
เฮ้ยเอารอดแล้วเหรอ
soul
คืออะไร
ของ item
ไม่มีมือการอยู่ดี
ตัวนี้ โอเค
เพื่อได้
อันนี้เดี๋ยวนะตีทั้งหมดเท่าไหร่
life ได้ gauge
แป๊บนะอันนี้ยังไงดี
แล้วก็มามาจาก skill ได้
บวกสองคลิกด้วย
สี่สาม
จั่วครับ
ใช่ไหม
ไม่ไม่อ๋อใช่ใช่สองวิอ่าโซ อันนี้สิบสามสิบสามตัวนี้ ตัวนี้ก็สิบสามสิบสามยี่สิบหก trigger สามสามหกสี่หก
อื
สี่หก
สอง
ม
เลยเหรอ
ใช่ อันนี้มียี่สิบสาม
โอ้มายี่สิบสาม
มีสิบ
ได้เท่านี้ ตีทีเดียว
โอ้
เหลือเก้า
ยังไงก็ยังไงก็ได้แค่
ผ่านนะ
สาม
ครับ
โอเคเดินผม
ปล่อย
อืมโอเค
ก็ได้
อืม
เออ
ได้นะของเรายังไม่ครบยังไงล่ะ
ชาร์จ and render
เฮ้ย
อ้างก่อน
ใช่ใช่ใช่
ขอ
อ๋อ
ไม่นายสู้ไซโคเรียใช่ไม่ได้หรอกนะ
อ้างก่อน
เด็กไหนมันก็โดนไซโคเรียโดนมิกโดนประจำ
หาไอเทม
มิกมันโดนประจำจริง
อืม
เวลาผมเล่นไอ้รอยัลหรือโอราเคิลแบบง่วงๆไงมันจะไซโคเรียออกแค่มิก
ผมใส่เลย ใส่คอเรียออกด้วย
เออเช็คคีเช็คคีไง
อ่า
อืม
เบิ้ลคีจนพี่นัทรำคาญอะ
ชาร์จจัว
แล้วตอนแรกเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งตีเกรดหนึ่งใช่ไหมรู้สึกตอนแรก
ก็
จะแยกไม่พี่ไล่ก่อน แล้วผมผมไล่ไปเกตหนึ่งผมตีพี่พี่วัดคีพอเกตสอง
เออ ตีออกคลิ คลิคลิ
เวลาเกตสามนี่สี่ damage แล้ว
เออเครียดเลย
limit break ไงพี่ ช่วง limit break พี่
เบน
ใจหนึ่ง
ต้องใช้
เบนยังไม่มา
หน่วยเหลือแปด skill ก็คือดูการ์ดสามใบบนสุดเอ้ย
อ่า
ไม่ใช่ดิ ได้เกรดแล้วก็ดูเกรดแล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ
ของเรายังไม่มาใช่ไหมล่ะ
เอาอีกทีไหมล่ะเดี๋ยวจะเล่นอย่างอื่น
ว้า
อือหือ
อันนี้เลย
อ่ะพี่พี่อยากเจออะไรไหมผมว่าถ้าเจอสไปพี่น่าจะหนักกว่านี้
เออ
ถ้ามี
หนักหนักแน่ๆอืม
ถ้ามีโอราเคิลกับรอยัล เอาพี่เลือกโอราเคิลกับรอยัล
อะ skill เวทเซต skill อะไรอ่ะ
เวสเซตนี่เหรอทำลายหนึ่งตัวได้เกรด
สไลด์เหรอลองดูดิ
ได้
หนึ่ง
ลองดู
อืม
เผื่อดักขาได้
เออสไปมันต้องใช้เรือแป๊บนึงนะ
อ่ะพอทับ
เล็กไม่อยู่บนเด็ก
อ่า
เทคก็คือ
สาเหตุที่ไม่ใส่กล่องเพราะว่าใส่กล่องมันใส่จำนวนการ์ดได้
แต่สองเกต
อ่าใช่จ่ายสอง gauge
น้อยลง ใน storage
อืม
life สิบสองเลยนุอ่า skill ล่างก็คือ เอ้ย skill แรกก็คือ rest monster ได้สอง life
เลดมอนเตอร์
ใช้กิฟต์เดียวกันกับ
เป็นสิบอ่า
อืม
รอยัล
attack เลย
แอทแทกเลยแอทแทกเลย
นี่มันโดนระเบิดได้ไหมถ้ามันสวนมันนี้อ๋อ
ไม่โดน ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
ใบนี้ใบนี้อมตะมากเลย
เอามาถัก
เดียวกันโฟร์
โอเค attack ละ
อืม
อ่า
ไปแหลกแหลกเลยมา
อ่าฮะตีกลาง
ดีกลาง
ธรรมดาเลย
อืม
เกมก็ได้พี่นะกี่โมง
จ่ายหนึ่งไลท์
ทุ่มนึง
โอเค
เข้าสู่โซอาเทม
หนึ่งขี้กลาง
ได้ปกติเลย เวลาปกติเลย
หนึ่งที่กลาง
พอรู้อะไรผมมันโต
หนึ่งที่กลาง
สองขี้กลาง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองที่กลาง
หนึ่งใบ
เชย
โทอีเฟลผู้จริงจังตลอดเวลา
จริงจังไหม
หยุดตีแล้วก็ทำลาย
จริงจัง
monster หนึ่งใบ เพื่อได้จั่วหนึ่งแล้วก็ได้สอง life
ใจหนึ่งหน่วย
เออว่าเกมเลย
เข้าโซอีก
อ่าจ่าย life หนึ่งหน่วยเข้า
สองเลย
soul item
double attack
มัน double เหรอไม่มีไม่มี
เออ มันทีเดียวผ่านเดิน
เหลี่ยมลาว
ไม่ไม่
เหลี่ยมเก่งจริงๆ
โอ้โหดูโซ item ดิเบลเลอร์เลย
ใช่ อยากให้มันยกเลิกโซกาด
อืม stand and draw
แล้วยิง ยกเลิกเทคแล้วยิง
ดีอาร์
มันก็จะมีก่อนก่อนยกเลิก
อือหือ
ใช่ไหมมิก
charge and draw
โอเคเมนฟีด
อืม
บัดดี้กิฟบัดดี้สิบเอ็ด
อืม
เอาเถอะ ไร
อุ้ย
เอมม่าหนูน้อยบวกแดง buddy call เป็น
ผ่าน
เอมมาเอ๊ะ
สิบสอง อีกตัวหนึ่ง
โซน่า
ตีครับวัดได้
โอ้โห นี่เหมือนในเกมเลย ไม่กล้า
ได้แล้ว ใส่เสื้อ
ก็เทิร์น ชอบ
นี่แปดพัน
ใช่
นี่บวกสี่พัน
โยนไงคนโยน ผมไม่ไลฟ์หรอกนะ
อืมอ๋อมันบวกสี่พันด้วยถ้ามันอยู่ในโซ
อืม
ไม่ไม่มีเกมหนึ่งก็ไม่ไลฟ์อะโยนแบบในเกม
ลง
ในเกมกดยอมแพ้เลย
พอกูกลัวแบบ
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
อ่ะทำลาย
เอาสองใบ
เนี่ย
ตี
เนี่ยทำลายไม่ได้ อืม
ผู้ชายที่ไม่ได้ทิกเกอร์อุ้ยโยนมาผิดใบ
แน่
รออุ้ยได้ละ
แล้ว
อ่ะพีทามายา เอา monster หนึ่งใบเข้าสู่ตัว item ไม่มี monster เนอะเพื่อได้
ดีครับใบหนึ่ง
แล้วก็หลังจากนั้น
โลการ์ด
ก็หนึ่ง
ได้เกรดได้จั่ว
อืมได้กี่ได้คิวด้วย มือเหลือ
อยากได้ครับ
สี่ใบ
สี่ใบ
สี่
อืม เข้าสู่ attack step
ไม่ใช่ยัง ไม่
รอ
อ่ะ
อ่า
พลัง
skill นี้เลชได้สอง
อืม
life เป็นสิบสาม
เข้า turn ต่อ
อืม แล้วก็
ไม่ไม่ไม่รอก่อน
ไร ดาร์เกเตอร์
ไม่เอานะ
รอดีเกเตอร์
ดาร์กดิมเทเตอร์
ใช่ดุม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 
หนึ่งหมื่นตีหนึ่งหมื่นอยู่
แย่จ้ะ
มี
โอเค ไล่ไล่กันนี้ได้เมื่อเราอ่าสมใส่เป็นเทพสายฟ้าอยู่
อืม
ผมอย่างชอบเลย
ใจหนึ่ง gauge
ในตอนตอนนั้นเราเด็กๆก็พูดกัน
ทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งที่มี critical น้อยกว่าหรือเท่ากับ item บนสนาม
บางคนก็ชอบ โอเจ เอาบางคนก็ชอบ
และยิงตามการ์ดที่ถูกทำลายนะ
โอ้วงนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะ
ยิงตาม
การ์ดที่ถูกทำลาย
เราชอบดราก้อนบอลอะ
ยิง life point ตามการที่ถูกทำลายนะ
มันเร็วดี
ใช่
โอ้ยไม่ไหวเหนื่อย
ทำลาย monster นะที่มี
ไม่ไหวใช่ไหม
cri หรือน้อยหรือ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
บ้าพลังใช่ไหม
เท่ากับไอ้นี่
โอ้
นิ้วก้อยนี่ใช้ชำนาญเลยนะ
ตึ๊ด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 
กัดปิ้มแถวอะพี่
แล้วก็ยิง life ด้วยตามการ์ดที่ถูกทำลาย
ไม่ไหวจริงเหนื่อย
โหถ้าเอาเข้า soul ทุกใบนี้เก็บเหมือนกันรวมเป็นหก life เลย
อ่ะอันนี้นี่จ่ายใช้ skill แทรก
ห้าสี่
ทำลาย monster หนึ่งใบในสนาม
นี่ตอนนี้ผม run counter นี้อยู่ผมก็ run อีกใบหนึ่งไม่ได้ใช่ไหม
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ นี้เคาน์เตอร์ อ่าสรุปว่าได้ทำลายสองตัว
อะฮะ
โอเค
ยิงไปสอง life ก่อน
ยิงไปสอง life
คอ
ตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ skill ใบนี้
อ่า
อันนี้นี้ก่อนได้เกียรติหนึ่งนะ
คอมัน
แล้วก็ skill ใบนี้ถูกทำลาย
เล่นเล่นไหม
ไม่เลสเพราะมันอยู่บนมือแล้ว
ได้จั่ว จ่าย life หนึ่ง
จบเลย
เข้า soul ถูกทำลายได้จั่ว
มีอยู่แค่สองใบ
จ่าย life หนึ่ง เข้า soul
อ่าในกิจแล้วก็ผมเคาน์เตอร์ของเทคนี้ได้สอง life defense บวกแปดเอ้ย defense บวกสี่พันแล้วก็ได้จั่วหนึ่ง
ลง คอนเดอร์บลัส
อืมอืม
โอ้
มันหนาจริงๆเลย
จั่วหนึ่ง
จั่วไหวไหมเนี่ย
เอาตีตีตีนี้ตีนี้ตีสามพันนี้
ไม่ใช่ใช้ skill ไหม
แล้วก็ใช้ skill
อืมเป็นบอล
call
อ่าตอนใช้
เลย
skill counter ระเบิด
เอาระเบิดการ์ดนี้นะอืม
อันนี้มันน่าจะน้อยกว่าเพื่อนหมื่นเจ็ด
อันนี้ตีไปแล้ว call หนึ่งสอง
เข้ามาคนป่าเถื่อนหมื่นต่อหกหมื่นเจ็ดนั่นน่ะ
สาม
อ่านี่
นี่ผมจะให้พี่เยอะขนาดไหน
คอสามใบ มีสี่พันกี่พัน
หมื่นหนึ่ง
นี้เป็น
มีหมื่นห้า
เป็นแปดพันเนอะ
หมื่นแปด
อันนี้เข้ามาจั่วใบหนึ่งโอเค
หมื่นแปดก็
ลิงก์ตีกลาง
สองสี่
ไล่ระเบิดเหมือนเดิมเลย
หมื่นแปดนะ
โอ
หมื่นห้า
แล้วก็ยิง
้
แวนคอ
ตามการ์ดที่ถูกระเบิด
อันนี้
พอเลย
อ่าวันนี้บวกหมื่นบวกไปสองหมื่นสองหมื่นสาม
อือหือ
ไม่ใช่ดิสองหมื่นสามหมื่นสาม
ไม่กันไม่กัน
สามหมื่น
อุ้ยเขาเอาคืนมาอุ้ยได้ฮิวฮิวด้วยด้วยฮิวได้
ฮิว ฮิวได้ด้วย
สอง
อ่ะโทโทสวอโล่
โอเค มาแล้ว
ทำลาย
ก็เอาเป็นหลักเลยอะ
ระเบิดระเบิดการ์ดใช่ไหม
รอเชีย
คลิปคืนคลิปกลับไม่โกง
ใช่
ก็ระเบิด
อุ้ยรุนแรง
บิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่โซบัสหนึ่งเปิดไม่เกินเกียรติแวนคอ
ทำลาย ทำลายนี้เพื่อระเบิดการ์ด
สกิลเข้าบัสหนึ่งโซบัส
อืม แล้วก็ อ่ะ โดนทายสองตัว
แต่เขาแห่ได้ตั้งแต่ตอนนี้นะ
ยิงสองหน่วยก่อน
ตึ๊บตึ๊บ
เหลือหก
อ่าก็ผมไม่ได้ไล่ตามปกติก็
แล้วก็ใช้ skill ไหม
อันนี้
แห่แล้ว
สองใบ
ทิ้ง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 
อืม
จั่วสอง
อ่าฮะ
แล้วก็
มาเป็นตัว
มา
เห็นไหม
ใช้ตัวเดียว
ว่าง
ใช่
อ๋อ
ดีฮิตดีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
โอเค
โอ้
เรียบร้อยใช่ไหม
มันไม่
เรียบร้อย
นี่
ต่อโรอ๋ออันนี้ขึ้นมือก่อนเมื่อกี้ผ่านมือ
โอ้ยไปเก็บตีได้
นั่นเอา
ละหมื่นห้า
วะตี
เขาจะเผาการ์ดบนมือเรา
โอ้โห
เอาหมื่นห้าไป
ไล่ใจหนึ่งเกเออเป็นเฟส
ไป
อืม
ก่อนต้องสวมไปนี้
โอ้ย
อืม
แล้วก็ไล่ใจหนึ่งเก
ก็แวนตีอ่ะ
อืม
จั่วการ์ดสองใบถ้า item มี
เออ โอเค
ไอ้ยา
soul จั่ว
เอารักเราว่าหมื่นเดียวขอห้าพันเองแค่ห้าพันเอง
เพิ่มอีกหนึ่งใบเป็นจั่วสามใบ โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวก็ช่วยได้
ไอ้ยยยยเช็คสกิลตัวหนึ่งผ่านไป
ก็เทิร์นต่อ
อ๋อ ไล่จ่ายหนึ่งเกตนำ monster เทพไฟฟ้าที่ชื่อไม่ซ้ำกันรวมกันสองใบขึ้นมือ
เสียเปรียบจังแล้วนี่เรายื้อเต็มที่
อืม
เด็กมันเก่งเกินไปพี่โอ
สองวันนี้เอาตัวไหนดี
เอาก็กันกันได้ ของกันเขาน่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยวขอทีเดียว
เฮ้ย ขอแต่รัวทีเดียวใช่ไหม
ขอ turn เดียว
ขอคอมโบเดียวรู้
เทิร์นเดียวเลยเหรอ
ขอ turn เดียว
เรื่อง
ชาร์จจัว
แต่ผมกินสองใบแล้วมาเตือนแล้ว
ล่าใจหน่วยเหลือสิบสี่ได้สามเกียรติ
ยิงเราไม่ได้นะ damage นะ
อืม
เอาปะล่ะระเบิดสามแรกหนึ่งตัว
หาของก่อน
สนปะ
แข่งมีการ์ดสี่ใบต่ำกว่าอ๋ สี่ใบหนึ่งสองสามสี่เออพอดี
เฮ้ย ได้เหรอ
อืมเนี่ยบน damage zone มีคู่แข่ง เออหัวคู่แข่งมีสี่ใบหรือต่ำกว่า
อือหือ
และและ rear guard มีศูนย์ใบ
คอ
ใช่เหรอ อ๋อ พี่ต้องระเบิดอยู่ดี
อืม
โอเค skill ได้สอง
ใช่แล้ว
อืม
life
ก็พี่ถอด soul แล้วก็พี่ขอยิงหนึ่ง
อืม
เออมันมันต้องผมมีศูนย์ใบด้วยเหรอ ใช่เหรอ
โอ้ใช่ใช่ใช่
พี่ต้อง counter blast ก่อน แล้วยิงตัวอีกสามตัว
skill นี้
เออเออเออเขาเรียกว่า
อ๋อ วันนั้น
นี่
อ่าได้หนึ่ง gauge
แล้วยิงนี่
บวก power แปดพันและได้รับ
แล้วยิงผม damage หนึ่ง
double attack เริ่มเลย
ได้แล้วดาว
อุ้ย
ตีกลางหนึ่งขี
เดี๋ยว
เล่นเราแรงเกินไปแล้ว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คอเลย
อ๋อคอก่อนตีใช่ไหม
อ่า คอก่อนตี
พอ
อืม
soul blast
อืม
เปิด top
คอหนึ่ง สองสาม
ข้อ
อ่าฮะ
อันนี้ไม่เอาเข้ากองแต่มาจาก skill
อ่าวันนี้ตีบวกห้าพัน
นะ
เอ่อ
เอาเข้า soul เดี๋ยวเอาเข้า
คิว
soul
โอ้ไม่มีมันไม่มีแล้วนี่หว่า
เอาเข้า soul
มันได้จั่วเลย
ได้ life ได้ gauge มาจาก skill ได้จั่ว
อุ้ยมือเยอะอะ
อันนี้
สิบใบโชว์เลย
มาเข้าไปสนามจ่ายหนึ่ง
นี่ขนาดเกมหลุดนี้เรารักษาเต็มที่เลย
gauge ยัด soul
มา
อ๋อ
หมื่นสาม
ห้าพัน
ยัด soul อืม
อ๋อโอเค
โอเค เริ่มเลยนะ
อืม
สองหนึ่ง
ตี
ตีหมวกแดงใช่ไหม
สองหนึ่ง
ใช่ ตีหมวกแดง
สองหนึ่งให้หนึ่งห้า
อ่ะตาย
บรรยากาศพิธี
อ
ได้จั่วใบหนึ่ง
ืม
โอเคสองขี
แล้วก็
ไหม
อุ้ย
เข้าโซไหม
ทันไหม
ผ่านแล้ว อันนี้ retire
โอเคใช้ไซคลิส
มีคนเล่นท่านั้นด้วยอ๋อแต่ก็ห้าเลย
ไม่เข้า
โอเคสองขีกลาง
อืมโทอีเซล หยุดตี
สองพันจะเสร็จไม่ได้
หยุดตีแล้วก็ทำลาย
อืม
บนมือมี
เพื่อได้จั่วได้สอง
สี่ใบ
life
อืม
อืม
แล้วก็จ่าย
เดี๋ยวนะเช็คก่อน
life หนึ่ง
หนึ่ง
สองขีกลาง
สอง
สองขีกลาง
โอเคเข้าได้บ้านหนึ่งนี่เข้าตัว
อืม
เจ็ดแล้ว
เลือกออกมา นี่นี่บูมือเขาปล่อยอยู่แล้วเขาไม่มีอย่างอื่นเล่น
ใช่
เอาละตาจะตีละ
มา
อืม
ตีข้างอะตีข้างนี้สองมือ
เอาไง
ใช้
อันนะ
แวนตี
power แปดพันใช่ไหม
ใช่
เข้าเลย
อ่า
ใช้นี่ดีกว่า ใช้นี่ อย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตี
ก่อนตีนะ
อ่าก่อนตีก่อนตี
ก่อนตี
อืม
อ่า rest
เป็นทิมเลยเหรอ
ได้
อ่า rest การ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่ง
อ๋อคิดวันทื่น
สกิลตีฮิตยิงตัวนี้มีอะไรไหม
อันนี้ไม่มีแล้ว
อะต่อไปต่อเอานี้นี่ดีกว่าตีหนึ่งเลยดีกว่า
นี่เหรอ
ใช่แล้วก็ลูกเรือตัวหนึ่งตีแวนสองหมื่น
ย่อ
สองหมื่น
อืม
ตีพลังแวน
แวนตี
เท่าไหร่
อ่าตัวนี้สองหมื่นบวกห้าพันสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า
หมดเว็บยังเนี่ย
charge and draw
หมดเว็บยัง
ทิกเกอร์เป็นเป็นสามสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าของพี่ได้หนึ่ง trigger ก็เป็นสองหมื่นสาม
อืมจ่ายหนึ่ง gauge หาไซส์สาม
สองหมื่นสาม
ไซสอง
สามหมื่นแปดตีเท่าไหร่นะ
อ่าสามหมื่นห้า
ไซส์สาม
อืมเอ้ย
สามหมื่น
โอเค
อ๋อ เราได้เจ็ดคิด
แอนมาเออ
เข้า turn ต่อ
อืม
อืมเด็กเหลือกี่ใบกันนะสองสี่หกแปดสิบสิบสองใบ
อื
เออ
ม
สูสีเลยนี่ ไลท์มิกจะทะลุอีกแล้ว
ทะลุ
ลง
เด็กจะเอาไงคุณเขาจะเยอะคุณเด็กเอา
counter blast หนึ่ง
ข้อสิบสองผมยี่สิบ
อ๋อ
คู่แข่งเลือก retire หนึ่งใบ
มีทายตัวเองเหรอ
อืม
อืม
เอ้ย
เขาไม่มีโซบะเกียร์สามแล้ว
ใช่ถึงแล้วอ๋อ ยังยิงได้แต่ว่านะ อื
จะคุ้มไหมจ่ายหนึ่งเกตระเบิดตัวเองสามระเบิดเราหนึ่ง
ม ไม่คุ้มแน่
ใช้
อันนี้ลง
ยี่สิบใช่ไหม
อืม
มือ อ๋ออะเข้า main phase อ๋อ main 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 ยีเออ
มันเฟด
main ก่อน
อ๋อ มันเฟดแล้ว
หมื่นสาม van
อืม
เสร็จไม่สามนี่ดีกว่าอ่า
อันนี้ก็สามสาม
สามสาม
สามสามซื่อ
สามสามตอนนี้ วัดคิดมาเลย
ๆอืม
อืม
เออไม่มี
มา มาตัดพอแล้ว
ข้าง
เท่าไหร่
อ่าสิบแปด
ให้ให้
ผ่านแล้ว
เอาแล้วสกิลของเราจะบุกเขา เราต้องจบเขาไปครับ
มีมี อืม
อืม
สองตัว
จับตัวนัดต่อเคาน์เตอร์บลัสหนึ่งเช็คก่อน
อืม ลง
สามดำกับหนึ่งสี่ไป
เอาจักรนัดเข้าจักรนัดเข้า เอาจักรนัดออก ตัวนี้นี่บุกหนึ่ง
สิบหกใช่ไหม
ใช่ใช่
อะ เข้าสู่ attack step ไป
โอเค มาเลย
รีบเด็กสุดๆ
ไป
นี้เป็นหนึ่งมือ
ไป
ตีหมื่นโอเค
ไป
เคาน์เตอร์เลสในสองไร
เข้าเลย
อะไรนะเช็ค
เคาน์เตอร์
ต่อทิกเกอร์เข้าไปตัวนี้
draw พลัง
อู้อะสกิล
ตอนเคาน์เตอร์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่ม life อย่าเพิ่งเพิ่ม life
โนวัน ยิงเรียกกัน
อืม จ่ายสอง
แล้วก็ลุก
เอาระเบิดเหรอ
อันนี้ตี
ทำลายการ์ดหนึ่งใบ
ไม่ทันใช่ไหม
อ่าก็
สามหมื่น
active มันต้องมันต้องอยู่ในสนาม
ได้สองหมื่นสองแล้ว
แล้วก็อันนี้
ตีกี่ขี้อันเลย
ยิง life หนึ่ง
อ๋อเหลือสิบ
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
แล้วก็นี้ถูกทำลาย
ปล่อย
จ่ายหนึ่ง life เข้าสู่
โอเค
soul
บวกไปอีกสองหมื่น
อันนี้บวกสามพัน
สองหมื่น
สามหมื่นเออทั้งหมดเป็นสามหมื่นสาม
เป็นหมื่นหมื่นหมื่นสองใช่ไหม
ใช่แต่
หมื่นสาม
ตีแปดพันอยู่ตอนนี้
ที่ข้าง
หนึ่งสามเหรอ
ครับ
เข้า turn ต่อ
Oh my god
มันไม่มีตัวให้มันทำลาย
ง่าย ลบสามพัน defense power สามพันเอ้ยเดี๋ยวผมก็ต้องมันเดี๋ยวนะ มันตีไม่เข้านี่ ตอนนี้มันยิงแปดพันอยู่
เอออันนี้
อะ เพราะว่า
เออ
ทีที่หนึ่งผมต้องบวกก่อน ก็
ลง
เหลือสามแล้วก็เขาเคาน์เตอร์เป็นสิบห้าเหมือนเดิม
พุทธบาท
ได้โจหนึ่ง
นี่ดีกว่า
ถูกไหม
อืมอืม
อะฮะ
เลือกสุดท้าย
อ๋อถึงที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ได้เข้าเข้าไปทีหนึ่งแค่นี้เลย
อ่าอ่าลิงก์ตี ลิงก์ตีหมื่นหก
อะการ์ดทุกใบลบสามพัน
อะ
ใช่
ก็เหลือศูนย์อันนี้จากสิบสองก็เหลือเก้าไม่เข้า
อันนี้ เมื่ออยู่ในนี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมีคำว่า
โอเค
บัสเตอร์สามใบ
Blaster อยู่สามใบมากกว่าห้าพันเอ่อ ก็เท่ากับว่าเป็นหมื่นสี่
เหลือเก้าใช่
ได้
ตี van
ไหม
ใช่
ได้ฮิตเนาะหมื่นข้าง
คีลบด้วย
ใช่คีย์ลบด้วย
อุ้ย ตี van
พีจี
ไรเอชิเซฟกัน
อุ๊ยผ่านไป
ผ่านเลย
เราจะเล่นเป็นที่หนึ่งสกิลไม่เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าพิธีกรรมเฮกเซน
เข้าโซ การหนึ่งใบเข้าโซ
อุ้ยแม่งไม่
เปิดไม่เกินเกรดแวนการ์ดคอหนึ่งตัว
ทำลาย หิมะขาวคริสตาแล้วก็คริสตาได้เกรดได้จั่วสอง
สกิลนี้ เดี๋ยวต้องเช็คหนึ่งเข้า
จ่าย life หนึ่ง
เข้าแวน
เข้า soul
เข้าโซ
ตัวเองออกมา นี่นี่บวกหมื่น
อุ้ย
นี่ตีไปแล้วเนาะ
อะฮะ
ไม่มีเทคสกิลแวนการ์ด
มันจะลบสามพัน
เข้าโซ
อ๋อแต่มันลบคีใช่ไหม
ใช่มันลบคีด้วย
ตัวเองออกมานี่นี่บวกหมื่น
อะ skill หนังสือ
อะ
หนึ่ง
สกิลนี้เข้าสนามการ์ดหนึ่งมือเข้าโซ
หนึ่งตัว
เปิดท็อปไม่เกินเกรดแวน
หนึ่งตัว
คอหนึ่งตัว
อันนี้เข้ามาสนามจ่ายหนึ่ง
ที่เหลือ
gauge นำ
ไว้ก่อน
เข้า soul
ตีครับแอคแท็ก
บวกแปดพัน
อืม
มาเมียสวยๆ
เบิ่มเบิ่ม
ตีเข้า
เบิ่มเบิ่ม
บวกแปดพันเลยใช่ไหม
ปล่อยไม่ได้แล้วด้วย
ใช่
อ่าเข้าไปหนึ่งคีเหลือสิบสี่
มาเยอะเลยนะ เอาละ
อืม
อืม
ทำลาย
ตีได้
เท่าไหร่
ตัวนี้
ทำลายนี่โดดไปแล้วเอาลงมานี่
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้
อันนี้
ตัวนี้สุเรียมาใช่ไหมตัวนี้สิบสามยี่สิบสาม
บวกสี่พันเป็นหมื่นสามหมื่นสามบวกแปดพัน
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
อืม
เจ็ดคิหรือหกคิ
สามสิบหก
มันบวกแปดพันจากตัวไหนนะ
สี่สิบหกสี่สิบหก
คิสตาสองตัว
อ๋อสองตัวมันบวกตัวละสี่พันใช่ไหม
ใช่
เยอะจังวะ
อืม กี่คีย์นะเจ็ดคีย์ไหมลดเหลือหก
เจ็ดคิ หรือหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
แปลกมากนี่
สองหมื่น
อะไรอะทำไมไรเหลือเป็นน้ำอะ
อืม
สามหมื่นสามหมื่นสาม
อีกทีหนึ่ง
โอ้โห
เป็นไงล่ะ เหลือหนึ่งไหม
ไม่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 
อะ
oversize ป่ะ
อีกหก
ไอตัวขี้ข้างอะ oversize ไหม
intercept สอง
ศูนย์
ส่วน
ตัว เออ
เออเหลือสองอีกทีหนึ่งไหม
อันนี้สองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสาม
ยังมีอีกทีหนึ่งกัน โดนไปแล้ว
อืม
ผ่านไหมไม่เป็นไรโอเค
อ่าผ่านผ่าน
เอตีเท่าไหร่นะ
ขึ้นมือ
ขออีกทีลืม
ต่อรอ
สิบสามยี่สิบสามอ่า
ชาร์จแอนต่อรอโอ้โหไปเดิมไปเดิม
ตัวนี้ ยี่สิบสามสามสาม
เป็นเฟก
อ่าสี่สิบหก
อืม
โอ้สี่หมื่น
ผมไม่มีมือแล้ว
ยังต้องเอาอีก
จั่วสาม
อืม
ไปผมก็เอาอีก
อืม
เออ
เจ็บไว้ก่อนนะเอามือ
อันนี้ล่าจะหนึ่งเกตหาไซส์สาม
สี่ หมื่นห้า
อืม
มีอ๋อมีพอดีเลย
อ่าสามหมื่นห้าสี่หมื่นแปด
สกิลนี้ได้หนึ่งเกต
ได้แล้วสี่หก
บวก เอ้ย บวกแปดพันแล้วได้ดับเบิลแอทแทก
โอเคเก้าพันนะ
อ่าฮะ
แดนตีลา
อืม
วาย
ก็
ตี
สกิลนี้จ่ายหนึ่งหน่วย
ไอ้นี่ดีกว่า
อืม
เลย
เฮ้ย
เหลือหนึ่ง
อืม
จะได้ทริปเปิลแท็กและเพนเทต
สกิล
อืม
ต่อโซ่หนึ่ง
ชัชัว
ยิง ลุก ไปครับ
อุ้ย แวนลุก
เอาไปไม่ลุก
ไม่มีอะไรแล้วแอทแทกเลย
เรือตี ตัวนี้
เลดมอนเตอร์หนึ่งใบในสนาม
ใช่ ตัวนี้ยี่อ่าตัวนี้ยี่สิบสาม
อือหือใส่ด้วย ตีกลาง
ยังมีเวิร์กเพิ่มไหม
แปดเก้าพัน
พาพามันลดลงเหรอ
เก้าพันเหรออ่าผมลิงก์
ไม่ อันนี้ไง ตัวนี้หนัก
อ๋อ
ตัวนี้จะหนัก
อืม โทอีเฟล หยุดตี
สอง
แล้วก็ทำลาย
เพราะแล้วตัวนี้มันบวกอีกหมื่นแล้วพวกมันมาไง
นี้ หยุดตีได้จั่ว
มันมาจากนี้
อ๋อ เปลืองมือจัด
มาเตรียมตี
ได้จั่วสองจั่วหนึ่งแล้วก็สองไลท์
ตีไหม
อ๋อตีไม่
แล้วก็จ่าย
ผ่าน
เข้าผล
ไลท์หนึ่ง
อย่างงั้นเหรอ
หมดมือแล้วเอง
ผมมือสองใบ
ก็เทิร์นรอ
ตีเออตีไม่เข้า ผ่านเทิร์นเลย
เออ
ผมหนักอะ
ก่อนผ่าน
ก่อนทาน
ก่อนผ่านเนาะก่อนจบ
คล้ายๆก่อนบาย
turn
ก่อนจะตาย
จะบอกนั่นหนึ่งหนึ่งอีก ตายพันนี้
อะ ตี
สองเกมพอตีเลยเท่าไหร่อะสามสาม
สามสามนี่แหละ
ก่อนจบ turn
หนึ่งได้
เอาละ
หนึ่งได้
หนึ่งไว้
เอาคีต้าสองตัวเลย
เฟิร์สเช็ค
จ่ายสอง gauge
เซคันเอ้ย
เซกันตัวเช็ ค
อืม
เอาอะไรนะ เราจะทำให้นายรู้สึกก่อน
แล้วก็อันนี้
ลงไปเลย
โอ้โห
ตัวนี้บวกห้าพัน
อืม
หมดละไม่มีอะไร
โอเค ผ่านเทิร์นแล้ว
ทุกอย่าง เอาละตีแวนการ์ด
แล้วก็
มา
ตีข้างนี้ไป
ข้างนั้นเท่าไหร่
ก่อนจบ turn อีก
ข้างนี้เหรอ ตัวนี้สิบสองสิบเจ็ด
อ๋อ attack phase เนอะเออ
เจ็ด แม้แต่จีจี้ก็ยังหนัก
อืม
ใช่ ตัวนี้บวกอีกห้าพันถ้ามีตัวอื่นลงมาตรงหน้า
สิบเจ็ด
ตัวนี้สิบสิบสองบวกห้าสิบเจ็ด
กาดห้าพัน
ใช่
กาด
เข้า turn draw
โอ้แวนตี นี่ขี้บอกข้าง
โอ้
charge and draw
ขี้บอกข้าง โอ้
นี่ชาโดชนะบ้างไหม
ไม่โดน
โอ้ฮิวใบแรก
โดน double ขี้ไปอีกแล้ว
นี่ชาโดยังยังไม่ชนะดีเหรอ
ชนะเออ
อ่าเข้า attack step
เอ้ยเดี๋ยว
เนี่ย
เอ้ย
นี่เฟด
บอกแล้วนี่ร่างอวตารพี่
main phase
บ้าแล้วนี่พี่ติดสกอบไว้ไงกล้อง
โอ้โห
โอ้
อ่ะใช้ skill อะไรไหม
ยเล่นเหนียวมากเลยเหนื่อย
นี่ในเมนอยู่ไหม
อ่า main อ่า main เข้า
แรงจัด
ไม่
attack step เลย
นี่ปกติมันจะแรงกว่านี้
อ๋อโอเค
ถ้าว่ามันไม่หลุดเกรดอะมันจะแบบเกรด
ถ้าแท็กเลยก็สกิลนี้
เออ
สองพี่จะโดนกระกระหน่ำ
ได้สองไร
เกรดตาย
ใช่จำได้
ชัวหนึ่ง
นี่คือมันหลุดขนาดมันหลุดแล้วมี
นี้บวกแปดพันเป็นหมื่น
จำบรรยากาศ
บวกตัวรับอันนี้บวกแปดพันแปดพัน
จำบรรยากาศนั้นได้ เขาเรียกว่าเป็นความทรงจำที่ฝังลึกลงไป
ลิงก์ตี
ใช่
สองคิ
ความเจ็บปวดลืมบรรยากาศเลยอะแพ้อีบิกิ
อันนี้มันบวกให้ตัวอื่นนะ
อีบิกิเล่นดีลิเตอร์
เท่าไหร่อ่ะนะ
เบลอ
อันนี้
เบลอ
อีบิกิเล่นดีลิเตอร์แล้วถ้ามันชนะใคร
แปดหมื่นหนึ่งตัวละหมื่นหนึ่ง
อือหือสองหนึ่งเลย
คนนั้นจะลืมบรรยากาศเลย
เออ
อ่ะ ลบคิ
ไม่ใช่อะไรหรอกเบลอไม่งโดนตบเบลอ
ลบคีเป็นศูนย์คี
ต้องรอของมันจะเก่งกว่านี้เยอะ
เชื่อ อืม
ตี
แล้วมันไม่ใช่ตัว
กี่
หก
เก่งสุดแต่
ขี้อะนะ
หก
มันมีตัวเก่งกว่านี้ไอ้ชุดเบ basic ที่มาไล่ตบคนอื่นแต่พอมันเจอไอจีมันจะเล่นตัวใหม่
อ่ะการ์ดได้สองเกต
นั่นแหละ
เปลืองตังค์อีก
จะเอาแล้ว
เปลืองตังค์อีก
ทั้งคู่เลย
นั่นแหละเปลืองตังค์
อย่าไปกลัว
ต้องเล่นให้คุ้ม
ใช้ skill
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวอีกแล้วคุณอย่าไปกลัว
อื ม
เปลี่ยนเปลี่ยนร้านพีว่ะ
นะเดี๋ยวล้างทีก็ดีอะ
เปลี่ยนอะเปลี่ยนเปลี่ยนร้านพี
เอาอืม
ไปวีจีแล้วกัน
เออ
อันนี้ทำลาย
ใช้เวลาเดินทาง
เออ
ได้สี่เกตไหม
แนะนำร้านในเครือสุภาพ
อ่านี่จ่าย life หนึ่ง
รอเลยรอเลยรอเลย
ได้สี่ gauge
มาไปบอกพี่โป้งก่อน
โอ้โหแล้วไปเดียวอ๋อเหลือสองใบ
ช่วงนี้ผมก็ไปอุดหนุนแกอย่างเดียวเพราะว่าแกแถมอะไรเยอะแยะเลยช่วงนี้
เหลือสองใบ
เอ้ยเดี๋ยว
หนังสือพอ
ไม่นะ
ยังจะเปิดอีกแหละถ้าจะเปิดอีก
จ่ายสอง gauge ทำลาย
ได้ เปิดอีกสักสอง
รอบีทีไม่ดีเหรอพี่ รอบีที
ยิง life หนึ่ง
ไม่พอ
เหลือสอง
ไม่พอ
หนึ่งคิ
อ๋อ
เหลือหนึ่ง
triple double
เอื้อแตก
ไปไปต่อไป
ดีแล้ว
หนึ่งหนึ่งเหรอ
พอแล้ว
หนึ่งหนึ่งใช่ไหม
เหนื่อย
โอเค รอดู
เฮ้ยอยา
อ๋อโอเคอะจบไหมไม่โอ
ได้เวลา
โอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันวิมีล็อตบนมือด้วย
ได้โชว์เต็มที่ไงสองเล็กเลย เมื่อกี้พีคมากเลยเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่เรียกว่าสนุกสนานกันไปตาม
เดี๋ยวมันมันขอ turn เดียวอะ
ใช่ ขอ turn เดียวนะ โอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
เติมโลกีโอ้ยไม่ไหว
subscribe VG Card Shop เอค Capital ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ.